เดือนนี้มันอะไรกันนักหนา บิลค่าไฟ ค่าบ้าน ค่าน้ำประปา โถมเข้ามาพร้อมๆ กัน แถมเจ้านายยังมาบอกว่าบริษัทขาดทุน อาจจะต้องลดคน ผมแทบไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ นะ ฮัลโหล แม่ครับ สบายดีไหม อ๋อ ผมสบายดีครับ ไม่ต้องห่วงผมหรอก ครับ ครับ เดี๋ยวผมโทรหาใหม่นะครับ รักแม่นะ ผมไม่อยากให้แม่รู้ว่าผมกำลังแย่ขนาดไหน ท่านคงเป็นห่วงแย่เลย เงินเก็บที่มีก็ร่อยหรอลงทุกวัน ผมไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆ เหลือแต่หวยลาววันจันทร์ที่ 8 นี้ เป็นความหวังสุดท้าย ผมรู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดี แต่มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีตอนนี้ ถ้าไม่ถูก ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ได้แต่ภาวนา ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับผมบ้าง สักครั้งก็ยังดี